สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้ก็เอามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะผมในวันที่ สิบห้า นะครับผมเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ใครอ่ะอยากสนับสนุนนะผมสแกนตรงนี้ได้เลยนะฮะเฟียสโนหนึ่งตรงนี้ หรือจะเป็นผู้ร่วมเสพกาวตรงนี้ได้นะครับผมกาวคริปโต slash join นะครับผมก็สามารถสนับสนุนผมได้นะครับผมก็สามารถเข้าไปคุยกันในไลน์กลุ่มกันได้เนาะอ่ะโอเคก็ช่วงนี้ <laughs> แบบโอ้โหบิตคอยนี่ร่วงมาแบบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ปะเออใช่ไหมเสาร์อาทิตย์นี้คือแบบเฮ้ยมันมันน่าจะขึ้นใช่ไหมตอนแรกแต่ว่าทีเนี้ยแรงแล้วก็มีสงครามด้วยนะครับผมก็ขอให้สงครามนี้จบไวๆนะครับผมก็คือไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับผมก็ขอให้คน ผู้คนเนี่ยปลอดภัยเยอะที่สุดนะครับผมไม่ทราบเหมือนกันว่าจะทำสงครามกันทำไมเนาะ อืมโลกนี้ควรจะมีสันติสุขได้แล้วเนาะโอเคก็มาเลยมาดีกว่าอย่างแรกเลยนะครับผมอ่าตอนแรกเนี่ยมันเป็น pattern สามเหลี่ยมตรงนี้นะผมแต่ว่าทีนี้พอมีการเบรกลงข้างล่างนะผมผมก็ขอให้ไอ้เจ้าตัวสามเหลี่ยมนี้ไม่เป็นจริงนะครับผมถ้าในอุดมคติเลยนะครับผมสามเหลี่ยมตรงเนี้ยถ้าเมื่อเบรกไปแล้วมีการ test ขึ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะต้องลงไปประมาณ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบสี่ นะครับผมหรือเอาแบบสุดๆไปเลยก็คือ ห้าหมื่น เป๊ะๆใช่ไหมมีคนบอกว่า สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นสี่พัน ตรงไหนเอ่ย สี่หมื่นสี่พัน ตรงตรงแถวนี้เหรอผมมองว่ามันมันไม่น่าจะถึงนะครับผมมันไม่น่าถึงอ่ะเออเพราะว่ามันเลยเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ไปด้วยแล้วมีการแหกเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ไปอีกนะครับผมก็ทำให้อ่าตรงเนี้ยมัน โอ้ยลงมาแบบกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ยลงมาค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับผมถ้าเกิดจากตรงนี้ลงมาตรงนี้มันประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะมันเป็นไปได้เหรอก็เป็นไปได้นะครับผมเพราะว่า แต่ว่ามันจะต้องค่อยๆลงใช่ไหมเออเหมือนตลาดหมีตอนนั้นนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ย มันมันยังดูเป็น bullish อยู่ นะแล้วก็ประกอบกับว่าเออไม่ถึงสัปดาห์แล้วนะประมาณ สองสาม วัน สี่ห้า วันเนี่ยตรงเนี้ยนะผมก็จะมีการ halving เกิดขึ้นซึ่งการ halving เนี่ยมันก็ทำให้เอ่อไอ้ตรง supply เนี่ยมันออกมา น้อยลงครึ่งหนึ่งนะครับผมแต่กว่าจะเห็นผลเนี่ยมันก็จะต้องหลัง halving ไปสักประมาณนักสัปดาห์สองสัปดาห์มันจะถึงเห็นผลนะครับผมว่าไอ้เจ้า supply ตัวเนี้ย มันมีผลกระทบอะไรกับตลาดบ้างเนาะบ้างก็ว่าจะขายพอขายเสร็จปุ๊บ ราคาฐานมันก็จะสูงขึ้นใช่ไหม คนเราเนี่ยไม่อยากจะได้แบบอาขาดทุนอยู่แล้วถูกไหมเออก็ว่ากันไปนะครับผมอ่าช่วงนี้ผมก็ ทำวิดีโอ short นะครับผมก็เป็นสาระเล็กๆสั้นๆไม่เกินหนึ่งนาทีก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับผมนะโอเค pattern อย่างนี้อ่าผมมองว่าถ้า pattern ตรงเนี้ยทำตามจริงใช่ไหม ก็บอกได้เลยว่าประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่น มีถึง ถูกไหมแต่ว่าตรงเนี้ยมันมีการดีดขึ้นมา เพราะว่าอะไร เพราะว่าอ่า time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยมัน oversold ไปแล้ว ซึ่งตรงเนี้ยเห็นปะมันมีการเกาะสามเหลี่ยมตรงนี้นะผม แล้วก็ดึงลงไปข้างล่าง ซึ่งลงตรงเนี้ยประมาณห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณเต็มที่ก็สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ จากตรงนี้นะผมลงมาเนี่ยประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ถูกป่ะ ซึ่งการลง สิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยภายใน สองสาม วันมาเนี้ยเนี่ยก็ทำให้ผลกระทบเจ้าตัวของเอาคอยเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเจ็บหนักพอสมควรนะผมลงไปถึงประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะผมหลายๆตัวเนี่ยลงไปถึงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างซีต้าอย่างเงี้ย ไอ้ตรงนี้นะผมซีต้าเนี่ยก็ผมก็ยังมองว่ามันมันมันก็ยังเป็นตัวที่ยังโอเคอยู่นะ แต่ว่า พอมันมาเจออย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ Market Cap ที่ต่ำอยู่นะครับผมซึ่งการผลกระทบของ Market Cap ที่ต่ำเนี่ยมันจะทำให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยลบลงเยอะมากนะผมคนที่ถือ spot ไว้เนี่ยก็สบายใจได้นะครับผมก็สามารถถัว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 ได้เยอะกว่าเดิมด้วย แล้วว่าเวลามันตอนเด้งนะ โอ้โหกำไรยับเลยนะฮะอ่ะโอเค ก็ถ้าเกิดว่า pattern นี้ไม่เป็นจริง pattern นี้ไม่เป็นจริงนะครับผมผมภาวนาว่า pattern นี้ไม่เป็นจริง เราก็จะเห็นแนวต้านแนวรับนะครับผมอยู่ที่ช่วงประมาณสักแนวต้านเนี่ยคือหกสิบหกอ่าช่วงหกสิบหกนะครับผมแล้วแนวรับเนี่ยช่วงหกสิบเนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็นการปรับฐานอีกหนึ่งรอบนะครับผมซึ่งตรงนี้ถามว่ามันจะพุ่งขึ้นไหม ผมว่าวันนี้อาจจะมีการทรงๆตัวเนาะเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันก็มีการ pull back เกาะเส้นไปแล้วอ่าเหลือแต่ว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย ของ time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยมันยังมันยังไม่ได้ขึ้นไป test ถ้ามันขึ้นไป test แล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะต้องเกาะอยู่ให้สนิทสนิทนะครับผมแล้วเส้นเนี่ยเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ย time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยมันจะต้องเรียบอยู่ ถ้ามันเรียบอยู่ตรงนี้นะผมก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้นั่นเองนะครับผมนะก็ใกล้ๆ halving กันเนาะ <laughs> BlackRock ก็ล่อไปร้อยกว่าล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับผมตอนที่มันลงไปปุ๊บเขาซื้อปุ๊บขึ้นเลยนะแป๊บเดียวใช่ป่ะมันก็จะมีเส้น reject แบบยาวๆนิดหน่อยนะก็เส้น reject นี้ขอให้เป็น reject ของจริง <laughs> โอเค ก็ว่ากันไปเนาะต่อมานะครับผมเราจะมาดูที่ เอ แวก กันนะครับผมซึ่ง เอ แวก เนี่ยเฮ้ยลงมาจาก all time high อ่าไม่ใช่ all time high เนี่ยอ่าตรงสูงจุดสูงสุดนะครับผมหรือถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ซึ่งการลงลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับผมก็ทำให้ย้ำได้ว่าก็มีโอกาสขึ้นไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะตรงนี้คือเป็นแนวรับอยู่ ชัดเจนเลยนะครับผมชัดเจนเลยนะครับผมแล้วก็มาแตะเส้น หนึ่งเนี่ยตรงนี้นะครับผมก็ต้องรอดูสัญญาณซื้อดีๆแล้วกันนะครับผมสำหรับ เอ แวค แต่ว่าสำหรับคนที่ อ่า ดี ซี เอ นะครับผมก็มีโอกาสแล้วแหละมีโอกาสสักไม้หนึ่งอ่ะเออกันตกรถไว้นะครับผมก็ตรงนี้ก็น่าเป็นจุดสนใจอีกหนึ่งทีเนาะแต่ว่าเดี๋ยวรอดูว่าไอ้เจ้าตัวของแพทเทิร์นสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับผมมันจะทำงานจริงหรือเปล่าถ้ามันทำงานจริงนะผมมันก็จะมีอาจจะมีหลุดๆไปสักประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ก็เป็นไปได้นะครับผมสำหรับ เอ แวค เนาะโอเค แล้วอ่ะตัวสุดท้ายนะผมที่ผมอยากจะเอ่อหน้าช้อนซื้อนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวเนียอีกแล้วนะครับผมเนียนี่ลงมาบริเวณ สี่จุดสาม รอบนึงนะผมแล้วมีการอดีตกลับขึ้นไปนะครับผมก็ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าใครรับตรงนี้มาได้นะผม สี่จุดสาม เนี่ยก็ถือว่าเป็นกำไรที่ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วสามารถเจ้าตัวของเอ่อ ดี ซี เอ ได้นะครับผมก็คือเดี๋ยวเรา ก็มองว่าตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่ามีการเทสตรงนี้แล้วนะครับผมแล้ว แนวรับอีกแนวหนึ่งนะครับผมถ้าของเนียเนี่ยผมมองว่านะอาจจะลงมา สองจุดแปด ได้ <laughs> ถ้ามีการถล่มของ Bitcoin นะครับผมถ้ามีการถล่มนะเออมีโอกาสอยู่แต่ว่าผมมองก็มองว่าเนี่ยเขาจะไม่แลบหัวหนึ่งถูกไหมอันนี้อันน่าจะเป็นหนึ่ง สองอ่ะสาม สี่ สี่ไม่แลบหัวหนึ่ง ห้า อันเนี้ยน่าจะเป็นห้า อ่ะต่อไปขึ้นเป็นห้าเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะผมสำหรับเจ้าตัวเนี่ยโอเคก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็มาเป็นผู้เสพกาวกันได้นะครับผมกาวคริปโตสแนทจอยตรงนี้ได้เลยนะครับผมที่ว่างอีกเพียบเลยนะไม่ต้องเบียดกันได้โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผมรักทุกคนนะครับจุ๊บๆมั่ว